เอาละครับผมต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่ในกับเกม Ninja Shadow Master นะครับผมวันนี้ก็จะมานี่ Lucky Slot Machine นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นประวัตินะครับผมแล้วก็นี่นะครับผมอันนี้ก็คือคนที่ได้นะครับผมก็จะมีทั้งเศษมีทั้งอ่าทองนะครับผมหกไอ้หกอันก็จะได้ เจ็ดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ชิ้นนะครับผมแล้วก็ส่วนชิ้นส่วนอ่าหกอันนะครับผมจะได้ สามสิบ สามสิบเศษนะครับผมแล้วก็หกถุงได้สามสิบหกเอ้ยหกถุงนะครับผมได้สามสิบถุงนะครับผมแล้วก็หกตำลึงนะผมเรียกง่ายๆเป็นตำลึงได้ห้าแสนนะครับก็จะมีได้ทั้งเศษมีนี่อันนี้ก็จะเป็นรายการนะครับผมก็คือถ้าเป็นหกรูปไอ้ kabuto เนี่ยก็จะได้เป็นสี่ดาว kabuto เลยนะครับผมแล้วก็นอกนั้นก็ตามที่เป็นรายการเมื่อกี้คือประวัติการค้นซุ่มนะครับผมที่ดีๆนะครับผมนี่ก็จะเป็นคะกันนะผมก็จะได้เป็นชิ้นส่วนนะครับผมเป็นชิ้นส่วนห้าชิ้นแล้วก็นอกนั้นก็จะได้เป็นยี่สิบ สิบแล้วก็สามนะครับผมไล่กันถ้าเป็นห้าก็จะได้ยี่สิบประมาณนี้นะครับผมตอนนี้นะผมก็มีอยู่ทั้งหมดอ่าห้าสิบสามชิ้นส่วนแล้วนะครับผมก็สุ่มเล่นๆไปนะครับผมวันนี้ก็จะใช้ทั้งหมด เจ็ดพันห้าร้อยสามสิบแปด ไปสองร้อย เยเคได้มาอีกยี่สิบชิ้นส่วนนะครับผมเป็นห้ารูปไปเลย สองพัน ทีนี้โอ้โหได้มาสิบเก้านะครับผมสิบเก้าชิ้นโอ้โหยังเกลือเลยอืมไปทีละสองร้อยโอ้โหเกลือเกลือจัดจัดไปอีกสองร้อยเฮ้ยยังได้อยู่ไม่ได้ละไปอีกสองร้อยเออได้มาอีกสามก็ยังดีได้เท่าไหร่แล้วเนี่ยตอนนี้มีอยู่แปดสิบห้าแล้ว ไปอีกสองร้อย โอ้เกลือ ไปอีกสองร้อย โอ้ยได้ถุง สามสิบถุง อีกสองร้อย ออกโอ้โหอย่างเกลือเลย ไปเลยทีนี้ สองพัน ครับผม ได้ไหมโอ้โห เฮ้ยได้อยู่นะได้สามสิบแล้วก็ได้อีก หกเหรอ ไปอีก สองพัน นะครับผมหมดแล้วโควต้า ป๊าบเยเคได้อีกหก หกสิบหก แปดสิบหกนะครับผมเอ้ย ได้แล้วมั้งเนี่ย เรียบร้อยครับผมได้มาสองร้อยเจ็ดชิ้นส่วนใช้หนึ่งร้อยห้าสิบ ว้า Kabuto yakushi ไปเลย คอมพอส อัญเชิญ แน่ power นะผมตัวนี้ก็จะ อ่า power อยู่ที่ สองพันสองร้อย เฮ้ย สองหมื่นสองพันสองร้อยสิบห้า นะครับผมเลเวลหนึ่งนะ Attack อยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย เอ้ย หนึ่งหมื่นหกพันสามร้อยสิบเอ็ด Defense อยู่ สี่พันหกร้อยเจ็ดสิบแปด เอช พี อยู่ที่ หนึ่งแสนสี่พันเจ็ดร้อย สี่สิบ นะครับผม คี hit rate อยู่ที่ หกจุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็ crit rate อยู่ที่ สิบห้าจุดแปดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับผม block rate อยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เบรก น่าจะ break rate เหรอ turn rate หรือเปล่าอยู่ที่ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับผม damage bonus สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ damage อยู่ที่ สิบแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม skill ก็มีแค่สี่ skill นะครับผมนี่ ประมาณนี้ นะครับผม อัพกันหน่อยอัพกันหน่อย นะครับผมนี่ power ขึ้นมา power ขึ้นมาเยอะเลยนะครับผมอัพเลเวล ตอนนี้ก็จะยัดไปเลยครับสี่สิบเอ็ด สี่สิบเอ็ดตอนนี้ power อยู่ที่ สามหมื่นเจ็ดร้อยสามสิบแปด นะครับผม พอๆกับ naruto เลยนะโตะอยู่ที่ สองหมื่น อันนี้อยู่ที่ สามหมื่น นะครับผมแต่ ต่างกันแค่ขั้นนะครับผมอาจจะเอามาแทนซาบุสะ นะครับผมถ้าดีก็อาจจะเอามาแทนซาบุสะหรือไม่ก็ naruto นะครับผมขออัพเวลซะหน่อย ก็มาอัพ skill กันนะครับผม skill ตัวนี้ก็ปรับเป็นสี่สิบเลย สี่สิบทุกอันเลย นะครับผม ครับ ตอนนี้ power อยู่ที่ สามหมื่นเก้าพัน นะครับผม สามหมื่นเก้าพัน แล้ว เวลอยู่ที่ สี่สิบเอ็ด นะครับผม อาจจะใช้แทน naruto ได้เลยนะครับผม เพราะว่า แค่นี้ก็กินขาดแล้วอะนะครับผมไป เดี๋ยวลองไป ลง ด่านดูนะครับผมว่าจะเป็นยังไง มาแล้วผมด่านนี้ก็เอามาแทนคาคาชินะครับผม มาดูกันนะครับผมโอ้ damage ก็เอาเรื่องอยู่นะหลักหมื่นอยู่นะโจมตี นะครับผมด่านนี้จะผ่านง่ายไปไหมเนาะ สามหมื่นแปดตีทีสามหมื่นสามหมื่น ก็แรงอยู่นะแรงกว่า ซาบุสะอีก มาแล้วผมรุ่นสาม skill ปึ๊บ โอโลปลืด โห kabuto ไม่ได้ใช้ ulti เลย จะใช้ไหมเนี่ย เพนครับผม naruto เอื้อเอ้ยได้ใช้เป็นไงล่ะ โอ้ยแสนสองแสนสามเอาเรื่องอยู่ ว่าจะเอามาแทนซาบุสะดีไหมเนี่ยซาบุสะตีแค่ เก้าหมื่น แสนหนึ่ง ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ อ่า kabuto yakushi นะครับผมน่าจะเป็นตัว อีเวนต์ตัวหนึ่งนะครับผมก็ ถ้าชอบนะผมก็กดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามไว้ด้วยนะครับผม นะสำหรับผมว่าตัวนี้ก็ เป็นตัวที่น่าปั้นน่าเล่นอีกตัวหนึ่งนะครับผมสำหรับสายป้องกันนะครับเป็นตัวอีเวนต์ นะครับผมโอเคครับไว้เจอกันคลิปหน้าพันหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย